เรื่องราวนี้มีหลักฐานมาจากความสยองขวัญที่มืดมนที่สุดย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 16 ในดินแดนที่เต็มไปด้วยหมอกของสกอตแลนด์เมืองที่เรียกว่าฮาโลวีนซ่อนความลับที่มนุษย์ไม่ควรรู้ที่นั่นอเล็กซานเดอร์ซอนี่บีนและภรรยาของเขาแอกเนส ดักลาส เริ่มต้นรัชสมัยอันน่าหวาดเสียว โดยต้องเอาตัวรอดจากนักเดินทางที่ไม่ระมัดระวัง ซึ่งกล้าข้ามเส้นทางที่นำไปสู่ถ้ำที่พวกเขาซ่อนตัวอยู่ และสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเพื่อนของฉันก็คือการกระทำอันน่าสะพรึงกลัวที่พวกเขากระทำซึ่งแสดงให้เห็นว่ามนุษย์สามารถสูญเสียขีดจำกัดใดๆก็ตามได้ด้วยการยอมจำนนต่อขุมนรกยินดีต้อนรับสู่ช่องเรื่องราวสยองขอวันที่แท้จริงของเราติดตาม ชมภาพยนตร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวนี้จนจบอเล็กซานเดอร์เกิดเมื่อวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2477 ในหมู่บ้านเกษตรกรรมเล็กๆ ใกล้เอดินบะระครอบครัวของเขาได้รับความเคารพจากความซื่อสัตย์ ต่อและการทำงานหนักซึ่งเป็นสิ่งที่อเล็กซานเดอร์รังเกียจอย่างยิ่งเขาเกลียดความอ่อนน้อมถ่อมตน และความคิดที่จะเสียสละตัวเองในที่ทำงานสำหรับเขาชีวิตควรเป็นเรื่องง่ายปราศจากเหงื่อ และความพยายามแต่มีรางวัลมากมายพ่อของเขาซึ่งเป็นคนที่มีค่านิยมที่เข้มงวดดูหมิ่นความคิดนี้และไม่ได้ปิดบังความผิดหวังของเขาความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองตึงเครียดมากขึ้น โดยมีข้อโต้แย้งที่ดุเดือดและความก้าวร้าว หลายปีที่ผ่านมาอเล็กซานเดอร์พยายามทำให้เขาพอใจ แต่ไม่มีความพยายามสักเท่าไหร่ที่จะเปลี่ยนนิสัย ไม่ชอบงานของเขาได้ ด้วยความพ่ายแพ้และเบื่อหน่ายกับการพยายามปรับตัวให้เข้ากับตัวเองอเล็กซานเดอร์จึงเริ่มเร่ร่อนอย่างไร้จุดหมาย ใช้ชีวิตวัยหนุ่มโดยเปล่าประโยชน์ ในช่วงนี้เองที่เขาได้พบกับแอกเนส ดักลาส ผู้หญิงคนนี้ลึกลับ และมีความงาม ที่ไม่มั่นคงดึงดูด ทั้งความหลงใหล และความกลัวชุมชนกลัวเธอมีข่าวหรือแพร่สะพัดว่าเธอฝึกฝนศาสตร์ลึกลับ และสามารถสื่อสารกับสิ่งชั่วร้ายได้ในไม่ช้าเรื่องราวเหล่านี้ทำให้แอกเนสตกอยู่ภายใต้การคุกคามของการพิจารณาคดีที่จะประณามเธอให้ทำสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าการถูกเนรเทศแต่อเล็กซานเดอร์ซึ่งถูกเอาชน พาด้วยการกบฏที่ไม่อาจควบคุมได้กลับไม่สนใจในยามราตรีพวกเขาหนีไปโดยไม่มีเงินไม่มีอาหารเพียงด้วยความมุ่งมั่นที่จะหนีจากสังคมที่พวกเขาดูถูกเหยียดหยามพวกเขาเดินไปทางทิศใต้เป็นเวลาหลายวันสู่จุดหมายปลายทางที่ไม่แน่นอนความหิวเริ่มกัดกร่อนร่างกายและจิตใจของพวกเขาด้วยความสิ้นหวังที่เพิ่มมากขึ้นศีลธรรมจึงเปิดทางให้สัญชาตญาณเหยื่อรายแรกข้ามเส้นทางบนถนนรกร้างชายผู้นั้น ถือถุงใส่สิ่งของไม่มีโอกาสอเล็กซานเดอร์โจมตีเขาเหมือนนักล่าผู้หิวโหยขโมยไม่เพียงแต่ทรัพย์สินของเขาเท่านั้นแต่ยังขโมยความหวังสุดท้อ หายของเขาด้วยในตอนแรกการกระทำเพื่อเอาชีวิตรอดเป็นเพียงเรื่องของความอยู่รอดเท่านั้นแต่มีบางอย่างเปลี่ยนไปเมื่อพวกเขาได้ลิ้มรสเนื้อมนุษย์เป็นครั้งแรกความรู้สึกยินดีอันวิปริตอย่างรากอยู่ในพวกเขาแอกเนสมีแววตาวิบวับแนะนำว่าพวกเขาไม่ควรเสี่ยงชีวิตด้วยการรักเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อขายสิ่งที่พวกเขาขโมยมาอีกต่อไปวิธีแก้ปัญหานั้นง่ายมากบริโภคเนื้อมนุษย์ต่อไปเพื่อปกปิด ร่องรอยพวกเขาทิ้งศพที่ขาดวิ่นราวกับว่าพวกเขาตกเป็นเหยื่อของการโจมตีของสัตว์ป่าหรือโยนพวกมันลงหน้าผาและแม่น้ำลึก เมื่อเวลาผ่านไปการโจมตี ก็บ่อยขึ้นและโหดร้ายมากขึ้น ตอนนั้นเองที่พวกเขาพบถ้ำที่จะเปลี่ยนชีวิต พวกเขาไปตลอดกาลตั้งอยู่ในเซาท์อาเชใกล้ทะเล เป็นสถานที่เชิงกลยุทธ์ ที่นักเดินทางจำนวนมากเดินทางผ่านอเล็กซานเดอร์และแอกเนส สร้างสถานที่แห่งนี้ ให้เป็นบ้านใหม่ของพวกเขาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันน่าสยดสยองที่พวกเขาจะก่ออาชญากรรม โดยปราศจากความเมตตาลมที่พัดมาจากหน้าผาส่งเสียงร้องอู้อี้ของเหยื่อขณะที่ถ้ำแห่งนี้กลายเป็นนอถ้ำแห่งความหวาดกลัว และความเสื่อมโทรมหลายปีผ่านไปและทั้งคู่ก็ก่อตั้งครอบครัวที่แปลกประหลาดขึ้นมาลูกๆของพวกเขาถูกเลี้ยงดูมาท่ามกลางความโหด ร้ายที่ไม่อาจจินตนาการได้สูญเสียความรู้สึกของความเป็นมนุษย์ ไปพวกเขาเติบโตขึ้นมาราวกับสัตว์ร้ายที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความปรารถนาดึกดำบรรพ์พวกเขาไม่มีขอบเขต หรือกฎหมายมีเพียงวงจรการล่าสัตว์ และเนื้อสัตว์ที่ไม่หยุดหย่อนเท่านั้น เมื่อเชื้อสายเริ่มผสมกันลูกหลานที่เกิดมีความผิดปกติที่แปลกประหลาดอันเป็นผลมาจากการผสมพันธุ์พอวกมันกลายเป็นตำนาน ที่มีชีวิตความน่าสะพรึงกลัวที่หลอกหลอน จินตนาการของผู้อยู่อาศัย ในภูมิภาคการหายตัวไปของนักเดินทางทวีคูณ ไม่มีใครกล้าสืบสวนว่าเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่ต้องสาปนั้น มีผู้กล่าวว่าวิญญาณโบราณคอยปกป้องเส้นทางบางคน พูดถึงปีศาจที่ปลอมตัวเป็นมนุษย์แต่ความจริงนั้นเลวร้ายยิ่งกว่านั้น อีกอเล็กซานเดอร์ซอนีบิน และลูกหลานที่พิการของเขายังคงดำรงอยู่โดยซ่อนตัวอยู่ในเงามืดรอคอยนักเดินทางที่ไม่สงสัยคนต่อไปซึ่งงอจะไม่มีใครพบเห็นอีกเลยบัดนี้เพื่อนเอ๋ยฉันถามเธอว่า หากได้ยินเสียงฝีเท้าที่กำลังเดินมาบนเส้นทางอันโดดเดี่ยวนั้นคุณจะมีความกล้าที่จะเดินต่อไปหรือไม่หรือจะฟังสัญชาตญาณบอกให้คุณหันหลังกลับ บางทีมันคงจะดีกว่าถ้าไม่เสี่ยงสุดท้ายแล้วตำนานบางอันแม้แต่ฆราวาสก็ไม่ นามีวันตายตลอด 28 ปีข้างหน้าครอบครัวของอเล็กซานเดอร์ซอนีบินเปลี่ยนความสยองขวัญให้กลายเป็นกิจวัตรนองเลือดพวกมันสืบพันธุ์กันนอเอง และกระทำการที่เกินขอบเขตของเหตุผลของมนุษย์ พวกเขายังคงตามล่าและบริโภคนักเดินทางเพื่อความอยู่รอด ในขณะเดียวกันในชุมชนใกล้ถ้ำข่าวลือก็แพร่สะพัดราวกับเงาที่เพิ่มมากขึ้น เกิดความกังวลเมื่อผู้คนหลายร้อยคนหายตัวไปอย่างลึกลับ ขณะข้ามเส้นทางที่ตัดผ่านบริเวณชายฝั่งนั้น เมื่อเวลาผ่านไปจำนวนเหยื่อก็ทะลุหลักพันและผู้อยู่อาศัย ก็เริ่มประดิษฐ์คำอธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่ดูเหมือน จะเป็นคำสาปโดยไม่มีเบาะแสที่เป็นรูปธรรมบางคนพูดถึงปีศาจที่ท่องไปในคืนอันมืดมิด บางคนเชื่อว่ามีหมาป่าขนาดมหึมาซ่อนตัวอยู่ในพืชพันธุ์ ที่หนาแน่นมีแม้แต่คนที่แนะนำว่าเทพผู้โกรธแค้นกำลังลงโทษทุกคนสำหรับบาปที่ถูกลืมแต่ความจริงยัดสังคงอยู่เหยื่อหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไม่ว่าจะอยู่ตามลำพังหรือเป็นกลุ่มใหญ่ก็ตามดูเหมือน จะไม่มีอะไรหยุดยั้งชะตากรรมอันมืดมนที่รอคอยใครก็ตามที่กล้าข้ามเส้นทางแห่งความสาปแช่งตามที่มันถูกเรียกเมื่อเวลาผ่านไปบางสิ่งที่น่ากลัวก็เริ่มปรากฏขึ้นพบชิ้นส่วนศพตามชายฝั่งใกล้เคียงกระดูกสีขาวและซากศพมนุษย์ที่ถูกคลื่นพัดซัดเกยตื้นครอบครัว บินขาดการควบคุมมากขึ้นเรื่อยๆไม่สามารถกำจัดหลักฐานทั้งหมดได้ทะเลซึ่งเมื่อก่อนดูเหมือนจะปกปิดความลับไว้บัดนี้เริ่มฟื้นคืนร่องรอยแห่งความโหดร้ายของมันแล้วนี่เพียงพอแล้วสำหรับความสงสัยที่จะหันไปสู่ดินแดนต้องสาปนั้นอย่างแน่นอน จากนั้นในคืนหนึ่งที่หมอกปกคลุมเหมือนม่านสเปกตรัมในที่สุดความจริงก็ปรากฏออกมาจากเงามืดพ่อค้าสองสามรายที่ฝ่าฝืนคำเตือนไม่ให้ไปทางนั้นกลายเป็นเป้าหมายของผู้ล่าตระกูลบีน ซึ่งแบ่งออกเป็นกลุ่มเล็กๆได้เตรียมการซุ่มโจมตีที่สมบูรณ์แบบสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นออกมาจากเงามืดเหมือนสัตว์ร้ายที่หิวโหยผู้หญิงคนนั้นถูกดึงลงจากหลังม้าอย่างไร้ความปราณีและล้มลงกับพื้นด้วยเสียงกรีดร้องที่หยุดหายใจอย่างรวดเร็วผู้ทรมานของเธอโจมตีเธอ โดยไม่ลังเลฉีกเธอเป็นชิ้นๆต่อหน้าสามีของเธออย่างหวาดกลัวชายผู้สิ้นหวังชักดาบออก ก็มาพยายามจะต่อสู้แต่เขาถูกล้อมไว้สิ่งมีชีวิต ที่เข้ามาหาเขาดูไม่เหมือนมนุษย์ใบหน้าของพวกเขามีรูปร่างผิดปกติอย่างน่าประหลาดสัดส่วนของร่างกายของพวกเขาบิดเบี้ยวราวกับว่าธรรมชาติได้ปฏิเสธ การดำรงอยู่ของพวกเขาพวกเขาไม่ได้พูดแต่พวกเขากลับทำเสียงคำรามที่ก้องกังวานราวกับฝันร้ายที่จุติขึ้นมาทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยวยความบ้าคลั่งเป็นส่วนผสมของสัญชาตญาณของสัตว์และความบ้าคลั่งโชคดีที่มีนักเดินทางกลุ่มใหญ่เดินทางผ่านบริเวณนั้นในขณะนั้นเมื่อได้ยินเสียงร้องของพ่อค้าก็วิ่งเข้าไปช่วยการเห็นคบเพลิงและเสีย ยงร้องประสานเสียงทำให้สมาชิกตระกูลบินหวาดกลัวซึ่งหนีเข้าไปในส่วนลึกของถ้ำราวกับหนูที่หวาดกลัวพ่อค้าแม้ จะได้รับบาดเจ็บแต่ก็สามารถเอาชีวิตรอดได้ด้วยความกลัวและยังคงตกใจเขาจึงถูกนำตัวกลับไปสู่ที่ปลอดภัยในระหว่างการให้การเป็นพยานเขาบรรยายถึงความน่าสะพรึงกลัวที่เขาได้เห็นโดยระบุว่าสัตว์ประหลาดเหล่านั้นไม่สามารถเป็นมนุษย์ได้สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นมีบางอย่างที่เลวร้ายกว่ามากเขาพูดด้วยสายตาที่หลงทางข่าวการโจมตีไปถึงพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งเมื่อได้รับแจ้งถึงจำนวนผู้สูญหายที่เพิ่มขึ้นและหลักฐานที่เริ่ม มาสะสมกษัตริย์จึงตัดสินใจว่าถึงเวลาที่ต้องดำเนินการมีการจัดตั้งกองทัพขึ้น ซึ่งประกอบด้วยทหารติดอาวุธและสุนัขที่ได้รับการฝึกฝนให้ติดตามกลิ่นแห่งความชั่วร้ายตามคำให้การของพ่อค้าทหารเริ่มสำรวจเส้นทางแห่งความตายดังที่ทราบกันดีอยู่แล้วเมื่อพวกเขาก้าวหน้าไปพวกเขาก็พบกระดูกที่กระจัดกระจายเศษเสื้อผ้าและสัญญาณอื่นๆ ที่บ่งบอกถึงเส้นทางแห่งความโหดร้ายหลายปีความตึงเครียดเห็นได้ชัดเจนเมื่อลมพัดผ่านความเงียบในยามค่ำคืน ทำให้เกิดเสียงคลื่นกระทบโขดหินที่อยู่ห่างไกลสุนัขเห่าอย่างดุเดือดสูดดมสิ่งที่หมอ องค์ไม่เห็นในที่สุดทหารก็มาถึงทางเข้าถ้ำซึ่งเป็นหลุมดำในภูมิประเทศ ซึ่งกลิ่นความเน่าเปื่อยแทบจะหายใจไม่ออกกัปตันกองทัพยกมือขึ้นส่งสัญญาณให้ทุกคนเตรียมพร้อมช่วงเวลาแห่งความจริงกำลังใกล้เข้ามาพวกเขารู้ว่าสิ่งที่พวกเขาจะพบอยู่ข้างในนั้นไม่ธรรมดามันเป็นบ้านของฝันร้ายดินแดนแห่งเงาและความเลวทรามที่เจริญรุ่งเรืองในส่วนลึกของความมืดเมื่อข้ามธรณีประตูถ้ำซึ่งเป็นที่อยู่ของตระกูลบินที่น่ากลัวความกลัวก็อย่างรากลึกในอกของทุกคนที่อยู่ตรงนั้นบริเวณโดยรอบดูถูกสาปราวกับว่ากำแพงถ้ำกำลังเฝ้าดูขั้นตอนของ องค์พวกเขาอย่างเงียบๆแสงคบเพลิงเต้นระบำเผยให้เห็นภาพที่หลายคนจะไม่มีวันลืมพื้นเต็มไปด้วยซากศพมนุษย์แขนขาที่ขาดกระจัดกระจายเกลื่อนกลาดไปตามทางขาและแขนกระจัดกระจายปะปนกับศีรษะที่ไม่มีตาใบหน้าที่บิดเบี้ยวดูแข็งทื่อด้วยสีหน้าเจ็บปวดฟันที่หักและกะโหลกที่ร้าวถูกจัดเรียงอย่างไม่ตั้งใจราวกับของที่ระลึกก่อแห่งความสยองขวัญอันไม่มีที่สิ้นสุดแต่สิ่งที่ทำให้ใจทหารเต้นแรงจริงๆ ก็คือกลิ่น มันเป็นกลิ่น ที่หายใจไม่ออกส่วนผสมของการสลายตัวและเลือดแห้งที่ดูเหมือนติดอยู่ที่รูจมูกทำให้บางคนมีอาการคลื่นไส้หนังสีรัก สะร่วงหล่นลงมาจากหินที่เปียกชื้นราวกับม่านธรรมชาติ อันน่าขยะแขยงของเหลวสีเข้มหนาเล็กๆไหลผ่านรอยแตกบนพื้นสะท้อนถึงแสงของเปลวไฟเสียงหยดอู้อี้ดังก้องไปในระยะไกลเกือบจะราวกับว่าตัวถ้ำเองก็ร้องไห้ให้กับการกระทำที่ชั่วร้ายที่เกิดขึ้นที่นั่นอเล็กซานเดอร์ซอนีบินแอกนิสภรรยาของเขาและลูกหลานที่เลวร้ายคนอื่นๆของเขาทั้งหมดมารวมตัวกันมีทั้งหมด 48 ครอบครัวที่เกิดและก่อรูปในความมืดความตกใจที่ถูกค้นพบปรากฏชัดบนใบหน้าที่ผิดรูปของพวกเขาชั่วครู่หนึ่งความเงียบก็สมบูรณ์จากนั้นด้วยความเร็วอันน่าประหลาดใจกองทัพก็ล้อมพวกเขาไว้โดยไม่มีที่ว่างให้หลบหนีพวกเขาต้องรับผิดชอบต่อการเสียชีวิตอย่างโหดร้ายของผู้คนมากกว่า 1,000 คนตลอดเกือบ3 ทศวรรษ ในที่สุดพวกเขาก็ต้องเผชิญกับความยุติธรรมแม้จะเผชิญกับการจับกุมแต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรออกมาสักคำดวงตาของเด็กๆปราศจากอารมณ์ใดๆสะท้อนเปลวไฟของคบเพลิงและผู้หญิงก็แสดงสีหน้ามืดมนและเกือบจะยอมแพ้สิ่งมีชีวิตเหล่านั้น ซึ่งไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นมนุษย์อีกต่อไปได้สูญเสียความเมตตาหรือศีลธรรมไปจนหมดพวกเขาถูกล่ามโซ่และพาไปภายใต้การคุ้มกันที่แข็งแกร่งขณะที่ลมยามค่ำคืนอันหนาวเย็นพัดหวีดหวิวราวกับกำลังเยาะเย้ยจุดจบที่ใกล้จะมาถึงเมื่อพวกเขามาถึงราชสำนักพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งทรงสั่งให้ลงโทษ ให้เป็นแบบอย่าง การประหารชีวิตเริ่มขึ้นโดยไม่มีพิธีการ สมาชิกแต่ละคนในครอบครัวถูกทรมานอย่างโหดร้ายซึ่งสะท้อนถึงความโหดร้ายของอาชญากรรม ที่พวกเขาก่อกระบวนการนี้พิถีพิถันและไม่หยุดยั้งเด็ก และผู้หญิงถูกบังคับให้ดูญาติของพวกเขาถูกแยกออกจากกันทีละชิ้นเสียงกรีดร้องดังก้องราวกับคร่ำครวญอย่างแปลกประหลาดแต่ไม่มีนักโทษคนใดหลั่งน้ำตาหรือร้ององค์ขอความเมตตาพวกเขาแค่ดูราวกับว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อถึงคราวของอเล็กซานเดอร์บินเขาเป็นคอนอเดียวที่ทำลายความเงียบที่ครอบงำสถานที่นี้ได้ดวงตาของเขาเย็นชาและคิดคำนวณกว่าสายตาจากฝูงชนมีครอบครัวของเหยื่ออยู่ด้วยมองดูด้วย ยใบหน้าที่แสดงความเกลียดชังและความเจ็บปวดอเล็กซานเดอร์ยิ้มเล็กน้อยก่อนจะพึมพำมันไม่จบและมันจะไม่มีวันเป็นคำพูดเหล่านี้แทรกซึมไปในอากาศทำให้เกิดอาการสั่นสะท้านโดยรวมราวกับว่าเขาได้ร่ายคำสาป ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครลืมได้หลังจากที่สมาชิกในครอบครัวคนสุดท้ายถูกไฟเผาผลาญผู้คนต่างเชื่อว่าในที่สุดฝันร้ายก็จบลงแล้ว แต่อย่างที่คุณจินตนาการได้นั่นไม่ได้เกิดขึ้นในปีถัดมาข่าวลือก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นหลายคนรายงานว่าได้ยินเสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยองมาจากเส้นทางเลียบชายฝั่งบางคนอ้างว่าในช่วงค่ะ มัมพวกเขารู้สึกว่าตนมองไม่เห็นติดตามพวกเขามาบางคนถึงกับอ้างว่าเคยเห็นร่างเงาซุ่มซ่อนอยู่บนต้นไม้ด้วยดวงตาที่เปล่งประกายซึ่งหายไปในความมืดยังมีอีกทฤษฎีหนึ่ง ที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นอีกพยานบางคนสาบานว่าทายาทของตระกูลบีนไม่ได้ถูกกำจัดอย่างสิ้นเชิงพวกเขาเชื่อว่าสมาชิกบางคนสามารถหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ห่างไกลได้ตามข่าวลือผู้รอดชีวิตเหล่านี้ยังคงกระทำการอันน่าสยดสยองต่อไป โดยรอเวลาที่เหมาะสมที่จะปรากฏตัวขึ้นใหม่และสนองความหิวโหยที่ไม่มีวันสิ้นสุดของพวกเขาตำนานนี้มีพลังมากจนเป็นแรงบันดาลใจให้กับผลงานนวนิยายรวมถึงภาพยนตร์ชื่อดังเรื่อง Path of Terror แต่ฉันจะบอกคุณสิ่งหนึ่งไม่ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะถูกนำเสนอในโรงภาพยนตร์มากแค่ไหนก็ไม่มีอะไรที่จะเทียบได้กับความหนาวเย็นที่แท้จริงที่ไหลลงมากระดูกสันหลังของผู้ที่กล้าสำรวจเส้นทางที่ถูกทิ้งร้างเหล่านั้นหากคุณเคยไปที่นั่นและได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลังคุณอย่าหันกลับมามองอาจมีบางสิ่งโบราณยังคงเฝ้ารอคุณอยู่จบไปอีกเรือ องหนึ่งฉันหวังว่าคุณจะนอนหลับได้แต่ถ้าคุณทำไม่ได้นั่นเป็นส่วนหนึ่งของฝันร้ายของเราสมัครสมาชิกและแบ่งปันมากขึ้น